สวัสดีครับ ปีที่แล้วนะครับผมได้ทำ bike check นะครับรถประกอบของผมคันนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้อะไรก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะมาขอพิเศษนิดนึงก็คือว่าจะมาทำ bike บวก price check นะครับ two in one กันเลย ก็มาเช็คนะครับ เช็ครถเช็คราคากันดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ แล้วก็มาเริ่มกันจากเฟรมนะครับผม เฟรมอันนี้นะครับเป็น Flybikes Fuego นะครับ Signature ของ Devon Smiley ท่อนอนที่ผมใช้นี้มีความยาว ยี่สิบจุดหก นิ้วนะครับ ส่วนหางหลังนะครับมีความสั้นอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นิ้ว ก็เป็นเฟรมมือ สอง สภาพมือหนึ่งนะครับ ซื้อต่อมาอีกทีหนึ่ง ราคาเฟรมตัวนี้ซื้อมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ต่อมาก็เป็นปลอกมือนะครับ ปลอกมือเป็นยี่ห้อ ODI Long Neck นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้มาปีนึงนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับผม ก็ทนดีนะครับผม ทนกว่าปลอกมืออื่นๆที่ผมเคยใช้นะ ไม่งั้นป่านนี้ขาดไปแล้ว อันนี้ยังเป็นแค่รอยคลื่นนะครับ รอยคลื่นที่เกิดจากการกระโดดนะครับ เวลาผมบิดข้อมือกระโดดเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นรอยคลื่นตรงส่วนที่ผมจับเนี่ยนะครับ ทนดีครับผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับ ODI นะครับ ซื้อมานะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนปลายปลอกมือนะครับ ตรงปลายแฮนด์นี่นะครับ เป็นบาร์เอ็นนะครับ บาร์เอ็นที่ผมใช้เป็นของ Flybike นะครับ ไนลอนพลาสติก ราคา สองร้อยสามสิบ บาทครับ มาที่ Handlebar นะครับ Handlebar นี้เป็น Animal Empire State นะครับ มี Rise อยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นชื่อรุ่น Liberty แล้วนะครับ เขาก็เปลี่ยนชื่อรุ่นหลังจากที่โคลินวรายักย้ายออกไปแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ใช่ signature ของโคลินแล้วนะครับ แต่ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ องศาอะไรเหมือนกันหมดนะครับแฮนด์ตัวนี้นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ ต่อจาก Handlebar ลงมาก็เป็น stem นะครับ stem ตัวนี้เป็น Flybikes volcano นะครับ Offset อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างจะสั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบเล่น bar spin นี่ก็คือหมุนเร็วเลยล่ะนะครับ ไวดีนะครับ ตอบสนองไวมากนะครับผม stem ตัวนี้นะครับ ราคา สองพันสามร้อย บาทครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่น็อต stem นะครับผม น็อต stem ไม่ได้ใช้ของมันที่มันติดมากับ stem นะครับผม อันนี้ผมใช้เป็นน็อต stem แต่งของ Shadow Hollow นะครับ ซึ่งก็จะดีตรงที่ว่าแข็งแรงเท่าๆกับกับน็อต stem เดิม แต่ว่าน้ำหนักเบากว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาทำจาก heat treat chromoly แล้วก็เจาะรูตรงกลางนะครับเอ่อน็อต stem หกตัวนี้นะครับของ Shadow ก็อยู่ที่ชุดละ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อลงมาเป็นชุดคอนะครับ ชุดคอก็ใช้ Flybike เหมือนกันนะครับ จะได้เข้าชุดกันกับ stem นะครับผม ก็เป็น Flybikes volcano เหมือนกันครับผม แบริ่งค่อนข้างลื่นดีทีเดียวนะครับ เข้ากันกับ stem เลยนะ อันนี้แบริ่งนะครับ ตัวชุดคออยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ แล้วก็ลงมาเป็นตะเกียบก็ชุดเดียวกันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ของ Flybike แล้วนะครับผม ออฟเซตสั้นลงมานิดนึงนะครับ ก็ดูเข้าชุดกันดีนะครับ อันนี้นะครับ ก็ขาย อาร์ ยี่สิบห้า กินไปแล้ว <laughs> เอ่อ ตะเกียบนะครับ Flybikes volcano นะครับ ยี่สิบสาม นะครับ offset ยี่สิบสาม มิลลิเมตรครับผม ตัวนี้ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ชุดล้อกันบ้างนะครับผมเริ่มกันจากยางนอกนะครับ ยางนอกอันนี้เป็น Flybikes Fuego นะครับ Signature ของ Devon Smiley กว้าง สองจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็อัดแรงดันลมสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ ก็อันนี้ราคาเส้นละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สองเส้นก็คูณสองไปนะครับผม ยางในก็เหมือนกันนะครับ ยางในเป็นของ Frderal นะครับ เส้นละ สองร้อย บาทนะครับ ก็หน้าหลังนะครับ คูณสองครับ มาที่ขอบล้อนะครับ ขอบล้อเป็นของ Animal Steamroller นะครับ ความกว้างของขอบล้ออยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผม อันนี้ก็ สองวงเลยนะครับ หน้าหลังนะครับ วงละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คูณสองอีกเหมือนกันครับ ไหนๆจะเช็คทั้งทีนะครับ ก็เช็คให้ละเอียดไปเลยนะครับ ทั้งน็อตทั้งซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดก็แตกเหมือนกันครับผม อันนี้ซี่ลวดเป็นของ Shadow นะครับ ซึ่งจะเป็นเอ่อ stainless steel นะครับ Swiss grade ก็จะแข็งกว่าซี่ลวดไต้หวันนิดหน่อยนะครับ ก็ทรมานคนขึ้นล้อนะครับ ก็ขอขอบคุณนัทบูเล่ด้วยแล้วกันนะครับ ที่แกอุตส่าห์อดทนขึ้นล้อให้ผมนะครับ สองวงนี้นะครับผม ซี่ลวดนี้นะครับ แพ็คหนึ่งมี สี่สิบ เส้นนะครับ ก็ต้องใช้ สอง แพ็คเนาะนะครับ แพ็คหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งตก หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คูณสองครับผม ต่อมานะครับ มาที่ดุมนะครับผม ดุมหน้านะครับ เป็น Animal Javelin นะครับ ก็อันนี้ราคาดุม สองพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ดุมหลังก็ Animal Javelin เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นระบบคัสเซ็ตนะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบคัสเซ็ต อันนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะ ไหนๆเช็คราคาแล้วเช็คเสียงดูด้วยเลยแล้วกันเนาะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม ปกตินะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผม แต่ว่าใช้ดีลื่นดีนะครับ ต่อมาก็มาถึงการ์ดดุม การ์ดดุมหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้าซ้ายขวานะครับ ใช้ของ Gsport ไนลอนพลาสติกนะครับ อันละ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็คูณสองไปนะครับ ซ้ายขวา มาถึงการ์ดดุมหลัง การ์ดดุมหลังฝั่งไม่ขับ ก็เป็น Gsport ไนลอนพลาสติกเหมือนกันนะครับ อันนี้ราคาเท่ากันกับอันหน้านะ อันนี้ สี่ร้อย บาทครับ แล้วก็มาถึงฝั่งขับนะครับ ที่เป็นฝั่งโซ่นี่นะครับ เอ่อ การ์ดดุมของ Gsport อีกเหมือนกัน แต่อันนี้ทำจากโครโมลี่นะครับ ชื่อรุ่น Uniguard ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ยื่นออกมาจากการ์ดดุมนะครับ ก็เป็นเป๊กนะครับ เป๊กสี่ตัวเลยนะครับผม ผมใช้ของ Animal Butcher Peg นะครับ ก็จะเป็นปลอกพลาสติก พี วี ซี นะครับ แล้วก็ข้างในแกนเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ อันนี้ตกตัวละ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมก็อันนี้คูณสี่ไปนะครับ จบจากชุดล้อแล้วก็มาถึงอานนะครับ อานอันนี้เป็น Animal Love นะครับผม เอ่อ เป็นแบบไขกลางนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ถัดลงมาจากอานก็เป็นหลักอานแบบไขกลางนะครับ อันนี้ก็ใช้ของ Animal เหมือนกันครับผม ราคา หนึ่งพัน บาทครับ ต่อมานะครับชุดกะโหลกนะครับผมระบบขับเคลื่อนนะครับชุดกะโหลกผมใช้เป็น เอคลามิด บี บี นะครับแกน ยี่สิบสองมิลลิเมตรครับผม อันนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งชุดครับ ต่อมาเป็นชุดขาจานนะครับอันนี้เป็นแบบขาจานสองชิ้น ก็เป็น เอคลาสปาย นะครับแกน ยี่สิบสองมิลลิเมตรมีความยาวขาจานอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรอันนี้ชุดขาจาน หกพัน บาทครับ ถัดมาจากขาจานก็เป็นใบจานนะครับใบจานเป็น Flybike Tractor เอ็กซ์ แอล ทู นะครับก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผลิตจาก ซี เอ็น ซี Machine มี ยี่สิบห้า ฟันนะครับผมราคาใบจานนี้ สองพันสามร้อย บาทครับ ถัดจากใบจานก็จะเป็นโซ่นะครับโซ่แบบ Full Link อันนี้ก็เป็นของ Flybike รุ่นเดียวกันกับใบจานครับเป็น Flybike Tractor ครับราคา หนึ่งพัน บาทครับ มากันที่ชิ้นสุดท้ายของรถนะครับก็เป็นบันไดนะครับอันนี้เป็นรูเบนกราไฟต์นะครับก็ใช้มา หลายปีแล้วล่ะอันนี้นะครับยังใช้ดีอยู่นะครับผมเป็นเนื้อไนลอนผสมไฟเบอร์กลาสค่อนข้างจะแข็งทีเดียวนะครับ อันนี้คู่นี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ทีนี้เราก็ได้ราคาอะไหล่มาครบทุกชิ้นแล้วนะครับเราก็มาบวกไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่าก่อนทำคลิปนี้ผมเองก็ไม่เคยรู้ราคารถผมเหมือนกันรู้แต่ราคาอะไหล่นะครับเราก็จะมาบวกไปพร้อมๆกันนะครับ เอ่อรวมทั้งหมดแล้วนะครับก็ออกมาเป็น ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ อันนี้เฉพาะค่ารถอย่างเดียวนะครับมันยังมีปัจจัยอื่นๆนะครับค่าอื่นๆค่าดำเนินการด้วยนะครับพวก overhead อย่างที่เราไม่ค่อยคำนึงถึงก็จะมีค่าส่งอะไหล่มาจากร้านค้ามาถึงเรานะครับค่าส่งนี้ก็ต้องคิดนะครับแล้วก็บางคนก็ไม่ได้ประกอบรถเองนะครับก็ไป จ้างช่างประกอบนะครับก็ต้องมีเสียค่าค่าประกอบด้วยอะไรทำนองนี้นะครับตรงนี้ก็ต้องคำนึงถึงไว้ด้วยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นโบนัสนะครับของคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง รถ BMX ประกอบนะครับหรือ Custom Bike นะครับ โดยภาพรวมอย่างนี้นะครับผมทุกๆอย่างนะครับจะมีข้อเด่นข้อด้อยข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับรวมถึงการประกอบรถจักรยาน BMX ก็เหมือนกันนะครับทีนี้ผมจะมาแจกแจงข้อดีและข้อเสียของการประกอบรถให้ฟังนะครับ ข้อดีก็มีอยู่สองข้อที่ผมเห็นดังนี้นะครับข้อแรกเลยก็คือว่ามิติของรถหรือ geometry ของรถ ตัวเราเป็นคนกำหนดเองทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือว่ามันจะเป็นรถ สำหรับเราโดยเฉพาะนะครับเรื่องการปั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากับสรีระเราแล้วก็ความรู้สึกเราเนี่ย เวลาผมไปปั่นคันนี้ผมก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ปั่นนะครับปั่นไม่เบื่อเลยนะครับปั่นได้ทุกวันทั้งวันเลย นะครับผมอะไรทำนองนี้ นะครับส่วนข้อที่สองนะครับก็เป็นผลพวงมาจากข้อที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อ มิติรถต่างๆนะครับเป็นแบบที่เรากำหนดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นอะไหล่ที่เราต้องเลือกนะครับเราก็จะเลือกเฉพาะที่เราชอบนะครับแล้วพอประกอบขึ้นมามันก็จะเป็นแบบที่เราตั้งใจจะให้มันเป็นนะครับอันนี้ก็นั่งดูได้ทั้งวันฟินๆไม่เบื่อนะครับ <laughs> อันนี้เลือกเองกับมือนะครับผม ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็คือว่ามันทำให้รถเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครนะครับมีความยูนิคทีนี้เรามาดูกันถึงข้อเสียบ้างนะครับผมข้อเสียก็คือว่า บางครั้งคุณต้องรออะไหล่นะครับผมอะไหล่มันไม่ได้มีให้คุณทันทีนะบางทีของที่คุณอยากจะได้อย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องรอการส่งมาจากต่างประเทศหรือว่ารอผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะต้องมีการรอบ้างนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณใจเย็นพอก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสียอะไรมากมายนักนะครับ อย่างใบจานเนี่ยใบเนี้ยที่ผมใช้เนี่ย ผมก็เล็งไว้ตั้งแต่ตอนที่มันออกมาใหม่ๆเลยนะจากหน้าเพจไฟไบนะครับแล้วก็จนจนจนกว่าจะมีร้านนำเข้ามาให้ผมซื้อในเมืองไทยนี่ก็รอเกือบปีเหมือนกันนะกว่าจะได้ซื้อมาใส่นะครับผมเป็นต้นนะฮะนี่ยกตัวอย่าง นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืองบนะครับเรื่องงบก็คือว่าถ้าเกิดคุณตั้งงบไว้หรืออย่างเงี้ย มันอาจจะมีบานปลายได้นะครับต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับจะบานมากบานน้อยอันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับถ้าบานมากหน่อยนี่ก็คือว่าคุณอาจจะไป หลงกับพวกอะไหล่ไทเทเนียมหรือว่าพวกคาร์บอนไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะทำให้บานมาก นะครับผม ก็หวังว่าเทปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังมองหาจักรยาน BMX สักคันหนึ่งหรือคิดที่จะประกอบรถจักรยาน BMX อยู่นะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมก็ต้องกล่าวขอบคุณและกล่าวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ